8 นิสัยที่จะช่วยให้เราเป็นคนอารมณ์ดีขึ้นได้ทุกวัน ข้อแรกหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ แค่ได้กินของอร่อยฟังเพลงเพราะๆเล่นกับหมาน่ารักก็ยิ้มได้แล้ว ความสุขจริงๆ มันก็อยู่รอบตัวเรานี่เอง ข้อ 2 ออกไปอยู่ข้างนอกให้มากขึ้น ธรรมชาติคือยารักษาใจที่ดีที่สุดค่ะ 3 อยู่ห่างๆคนขี้บ่นคนขี้นินทา เพราะความคิดลบมันติดเราได้ง่ายมาก เลือกอยู่กับคนที่ทำให้ใจเราสบายดีกว่า ข้อ 4 ให้อภัยคนอื่น การยกโทษให้คนอื่นง่าย ๆ ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่คือการไม่ยอมให้ความโกรธมากัดกินใจเราแม้แต่วินาทีเดียว ข้อ 5 อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะ ผิดพลาดแล้วก็รู้จักเรียนรู้จากบทเรียนนี้ อย่าโทษตัวเองซ้ำๆ ข้อ 6 ไม่ต้องเสพข่าวสารทุกเรื่อง เลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็พอแล้ว ข้อ 7 กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่อยากทำ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องตอบว่าได้ ถ้ามันทำให้ใจเราเหนื่อยเกินไป ข้อสุดท้ายรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง คนที่อารมณ์ดีจริง ๆ เขาจะรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังโกรธกำลังเศร้า หรือกำลังกังวลเพราะอะไร แล้วจะไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นมาครอบงำเรา แต่ใช้มันเป็นสัญญาณเตือนเพื่อดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฝึกได้ง่าย ๆ แค่หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ว่าเรากำลังหายใจ หายใจออกแล้วปล่อยความคิดวางลงสักครู่ เราจะเห็นว่าอารมณ์ทั้งดีและร้าย มันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นี่แหละค่ะหัวใจของการเป็นคนอารมณ์ดีในทุกวัน